คำสั่งเตือนภัย ยกเลิกแล้ว บ้านของพวกเราปกป้องเอาไว้ได้แล้ว หิวมากเลย อาหารที่ทำเองเนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะ
ป่ายตี้ซวงหยุนและซางเย่มีรอยขีดข่วนบ้าง แต่ว่าเฉียหลิงไม่มีรอยอะไรเลย
ฝูงสัตว์ร้ายพวกนี้โผล่มาโดยไม่ให้ซุ้มให้เสียง ข้าคิดไม่ออกเลยว่าต้นตอมันมาจากอะไรกันแน่
สัตว์ร้ายพวกนั้นน่ะถูกผงโรสแมรี่เข้าไปทำให้เกิดอาการหงุดหงิดและดุร้ายผิดปกติ ซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุหลักทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
กลิ่นสินะ ข้าได้กลิ่นอ่อนๆจากสัตว์พวกนั้นด้วย
การล้างด้วยน้ำสามารถทำให้โรสแมรี่มีฤทธิ์เป็นกลางได้ ดังนั้นฉันจึงทำพิธีกรรมเรียกฝน
เจ้าใช้เวทมนต์ได้อย่างนั้นเหรอ
เออฉันใช้เวทมนต์ไม่ได้หรอกนะ ก็แค่เต้นรำเรียกฝนนะ
เจ้ารำเรียกฝนอย่างนั้นหรือ
ใช่
ถ้าข้าถามเจ้าว่าการเต้นรำเรียกฝนนี่มาจากไหน เจ้าคงไม่บอกข้าสินะ
ฉัน
ถ้าเจ้าไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไร ผู้ที่สอนเจ้าเต้นนั้นได้บอกเจ้าถึงต้นกำเนิดมันบ้างหรือไม่
พวกเขาบอกแค่ว่ามันเป็นเพียงการเต้นรำเพื่อพิธีกรรมเท่านั้น
ในอดีตเมื่อต้นไม้เทพยังมีชีวิตอยู่ วิหารของอสูรจะเลือกหญิงสาวที่สวยที่สุดจากเผ่าไม้เทพเพื่อแสดงรำเรียกฝนในพิธีกรรมเพื่อขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแผ่นดิน ด้วยวิธีนี้เผ่าไม้เทพจึงได้กลายเป็นผู้พิทักษ์แผ่นดินของโลกแห่งอสูร และต่อมาต้นไม้เทพก็ได้เหี่ยวเฉาและไม่สามารถทำพิธีกรรมต่อไปได้ เผ่าไม้เทพต้องเผชิญกับภัยพิบัติเหลือผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่สิบคน ซึ่งทั้งหมดอาศัยอยู่ที่วิหารไม้เทพ
นี่มันเกี่ยวอะไรกับการเต้นรำเรียกฝนเหรอ
เจ้าคิดว่าคนพวกนั้นในวิหารจะแค่ฝันใฝ่อยากได้พรจากเทพอย่างนั้นเหรอ หากการเต้นรำสามารถช่วยให้พวกเขาได้พบกับเทพได้ ทำไมพวกเขาจึงไม่ทำมันเองล่ะ เชลิงหมายความว่าวิหารกำลังใช้เผ่าไม้เทพเป็นเครื่องมือ หรือว่าพิธีร่ายรำฝนจะมีความลับมืดซ่อนอยู่ ถูกต้อง จนกว่าเราจะรู้ว่าความลับแท้จริงที่ซ่อนอยู่คืออะไร หวนหวนเจ้าไม่ควรเต้นท่านี้อีกต่อไป สำหรับคนที่สอนท่าเต้นนี้ให้เจ้า เจ้าไม่ควรไว้ใจเขามากเกินไปนะ
ทำไมเหรอ
ในอดีต เผ่าไม้เทพที่เชี่ยวชาญในการเต้นรำนี้ เกือบจะประสบกับการสูญพันธุ์ นี่ถือเป็นคำเตือน เขามีเจตนาไม่ดีที่สอนการเต้นรำนี้ให้กับเจ้า
เสี่ยวป้าอาจจะหลอกใช้ฉันอย่างนั้นเหรอ
เชลิงก็แค่อยากให้เจ้าระวังตัวให้มากขึ้น อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกใช้โดยไม่รู้ตัว